เหตุที่แผ่นดินไหว 8 ประการ 1. มหาปฐพีนี้ตั้งอยู่บนน้ำ น้ำตั้งอยู่บนลม ลมตั้งอยู่บนอากาศ สมัยที่ลมใหญ่พัด เมื่อลมใหญ่พัดอยู่ ย่อมยังน้ำให้ไหว น้ำไหวแล้ว ย่อมยังแผ่นดินให้ไหว 2. สมณะหรือพราหมณ์ผู้มีฤทธิ์ ถึงความเป็นผู้ชำนาญในทางจิต หรือว่าเทวดาผู้มีฤทธิ์มาก มีอานุภาพมาก เขาเจริญปฐวีสัญญาเพียงเล็กน้อย เจริญอาโปสัญญาอย่างแรงกล้า เขาย่อมยังแผ่นดินให้สะท้านสะเทือนหวั่นไหวได้ 3. เมื่อใดพระโพธิสัตว์จุติจากชั้นดุสิต มีสติสัมปชัญญะลงสู่พระครรภ์พระมารดา เมื่อนั้นแผ่นดินนี้ย่อมสะท้านสะเทือนหวั่นไหว 4. เมื่อใดพระโพธิสัตว์มีสติสัมปชัญญะ ประสูติจากครรภ์พระมารดา เมื่อนั้นแผ่นดินนี้ย่อมสะเทือนสะท้านหวั่นไหว 5. เมื่อใดพระตถาคตตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ เมื่อนั้นแผ่นดินนี้ย่อมสะท้านสะเทือนหวั่นไหว 6. เมื่อใดพระตถาคตให้อนุตตรธรรมจักรเป็นไป เมื่อนั้นแผ่นดินนี้ย่อมสะท้านสะเทือนหวั่นไหว 7. เมื่อใดพระตถาคตมีพระสติสัมปชัญญะ ทรงปลงอายุสังขาร เมื่อนั้นแผ่นดินนี้ย่อมสะท้านสะเทือนหวั่นไหว 8. เมื่อใดพระตถาคตปรินิพพานด้วยอนุปาทิเสสนิพพานธาตุ เมื่อนั้นแผ่นดินนี้ย่อมสะเทือนสะท้านหวั่นไหว อานนท์ เหตุแปดประการ ปัจจัยแปดประการเหล่านี้ เพื่อให้แผ่นดินไหวใหญ่ปรากฏ ที่มา จากพระไตรปิฎกมหาปรินิพพานสูตร ขอบคุณที่รับฟัง ช่วยกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กระผมในการทำคลิปต่อไปด้วยครับ ขอบคุณครับ